ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามาว่า โซลาร์เซลล์เนี่ยวันหนึ่งมันผลิตไฟฟ้าได้กี่ยูนิตนะครับผม เองก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าใช้ผลิตได้ทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับผมก็วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูง่ายๆเลยนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ การไฟฟ้าเนี่ยคือไม่หมุนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวเลขอยู่ที่10906นะครับผมเดี๋ยวผมจะจดตัวเลขไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ตอนนี้เนี่ยไฟบ้านข้างหลังตอนนี้เป็นใช้ไฟโซลาร์เซลล์หมดแล้วนะครับผมก็คือตั้งแต่ ประมาณถ้าวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับผมแดดแบบจืดๆเพราะเพิ่งขึ้นช้านะครับแดดวันนี้ ก็ ตัดไฟหลวงออกตอนประมาณ 8:20 8:15 ก็คือไฟหลวงก็คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมตอนนี้จะใช้ไฟจากแสงอาทิตย์ นี่นะครับนี่คือการผลิตไฟจากแสงอาทิตย์นะครับผม เห็นนะครับ มิเตอร์ไฟจากการไฟฟ้านะครับผมไม่ได้ใช้แล้วก็คือมิเตอร์ตัวนี้ เข้าจากการไฟฟ้ามาปุ๊บผ่านเข้ามานี่ก็คือจะมาเข้าอยู่ที่เครื่องตัวนี้ ในกรณีที่แสงแดดหมดนะครับเขาจะทำการบายพาสไฟ มาใช้นะครับผมแต่ทีนี้ตอนนี้มันเริ่มมีแสงแดดแล้วไฟในบ้านยังใช้โหลดไม่เยอะครับใช้ไปอยู่ประมาณสัก500กว่าวัตต์นะครับก็เลยจะใช้ ไฟจากแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับนี่ครับก็คือจากแสงแดดแปลงกระแสมาเป็นไฟโหลดเข้าบ้านเลยแล้วก็ดึงกระแสจาก แบตเตอรี่ไปช่วยด้วยนะครับเพราะว่า เราใช้ไฟน้อยนะครับผมส่วนอุปกรณ์เล็กๆก็คือนี่ครับแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวนี้ที่เอาเชือกมาผูกแบบนี้เป็นเพราะว่า ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไป1เซลล์นะครับตัวนี้เพราะว่า เอาเหล็กไปเผลอวางเหล็กไปแล้วมันช็อตกันนะครับผมมันก็เลยบวมก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนลูกหนึ่งนะครับเซลล์หนึ่ง ทีนี้ยังไม่ได้ตีกล่องใส่ก็เราก็ต้องอัดไว้เพราะไม่ถ้าไม่งั้นเนี่ยแบตมันจะบวมนะครับอย่างนี้มันจะต้องรัดไว้ถ้าไม่รัดปุ๊บแบตมันจะบวม เราก็เลยต้องรัดไว้แล้วก็เดี๋ยว ผมจะหากล่องมาใส่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผมพอดีรีบ งานเยอะช่วงนี้ อันนี้นะครับสรุปก็คือตอนนี้ไฟหลวงหยุดแล้วนะครับผมก็คือไม่ได้ใช้ไฟหลวงตั้งแต่ 8:20 นะครับผมนี่นะครับนี่ใช้ไฟจากแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างว่าตอนนี้ ใช้ไฟอะไรอยู่บ้างนะครับ ครับผมก็จะพามาดูโหลด ของโซลาร์เซลล์ที่ใช้ทั้งหมดนะครับแล้วก็คือไฟที่ใช้เป็นประจำทุกวันนะครับคือจะมีปั๊มน้ำตรงนี้นะครับผมที่ใช้เป็นประจำทุกวันเพื่อเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลาทับทิมนะครับ อันนี้ครับผมปลาทับทิมครับเลี้ยงปลาทับทิมก็เลยต้องใช้ไฟเยอะนะเพราะว่าปั๊มน้ำกับออกซิเจนจะต้องทำงานตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็นี่ครับลูกปลาที่เพาะออกมานะครับ ลูกปลาทับทิม นี่ครับผมเพาะเองครับลูกปลาทับทิม นู่นครับนี่ ซื้อมาเลี้ยงมาจากตอนตัวเล็กๆอะครับผมแล้วก็ตอนนี้ขยายได้หลายรุ่นแล้วนะครับนี่เพาะเองนะครับนี่ลูกปลาทับทิม
รุ่นลูกรุ่นพ่อรุ่นแม่โง่หมดละ
<laughs> หลายรุ่นแล้วครับผมกันนี่ตัวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูโหลดตัวที่สอง โหลดตัวที่สองก็คือปั๊มน้ำตัวเดียวกับเมื่อกี้นะครับผมนี่ก็คืออันนี้จะเป็นรุ่นลูกของพวกนู้นนะครับผมที่ขยายพันธุ์กันออกมา นี่ครับ นี่นะครับรุ่นลูก ให้อาหาร ตึ้ง เพราะว่าที่ผมจะต้องลงโซลาร์เซลล์ก็เพราะว่าผมจะต้องเปิดปั๊มน้ำตลอดเวลาครับกลางวันนี่ใช้ไฟหนักมากนะครับ เดี๋ยวดูโหลดตัวที่สาม โหลดตัวที่สามนี้จะเป็นปั๊มออกซิเจนนะครับก็คือจะกระจายให้ทั่วทั้งบ้านนะครับผมเพราะมีหลายบ่อนะครับตรงข้างหลังนู้นก็บ่อหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ก็อีกบ่อหนึ่งตัวนี้จะเป็นปลาช่อนนะครับ บ่อปลาช่อนโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโหลดอื่นๆในบ้านกันโหลดอีกตัวนึงก็คือจะเป็นตัวนี้ครับแอร์ Haier ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น 18,000 BTU นะครับตัวนี้ ที่ใช้ประจำนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผม ครับผมแล้วก็ระบบแสงไฟนะครับแสงไฟระบบไฟโมเด็มก็คือตรงนี้จะใช้จากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ <coughs> ครับแล้วนี่ก็จะเป็นโหลดอีกหนึ่งตัวครับคือจะเป็น Air LG นะครับ 9,000 BTU Inverter นะครับ Inverter นะก็เขาก็ยังเปิด run ไว้อยู่ที่ 22 องศานะครับผม 22 องศาก็คือจะมี แอร์ที่ run นะครับผมหลอดไฟนะครับหลอดไฟแล้วก็ภายในห้องนี้ทั้งหมดเลยปลั๊กไฟแสงสว่างทั้งหมดนะครับจะเป็นตัวนี้ทั้งหมดพัดลมก็ใช้นะครับแล้วก็นี่ แสงสว่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะห้องครัวก็คือจะมีหลอดไฟทั่วๆไปครับหลอดไฟแล้วก็ตู้เย็นนะครับผมหม้อหุงข้าว2ใบนะครับหม้อหุงข้าว2ใบแล้วก็นี่ครับกาต้มน้ำร้อนที่ใช้อยู่นะครับผมนี่กาต้มน้ำร้อนที่เปิดใช้อยู่มีหม้อข้าวนะครับนี่ ครับข้าวโอ้ควันชุยๆนะครับกาน้ำร้อนก็ติดอยู่นะครับนี่ครับทุกอย่างใช้พร้อมกันหมดนะครับผมสำหรับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วนี่ก็จะเปิดให้ดูแอร์ <laughs> ให้ดูตู้เย็น นะครับตู้เย็นเย็นหมดนะครับผมก็คือพูดง่ายๆตั้งแต่ 8:30 นพอ 8:30 นปุ๊บก็คือ จะไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลยนะครับผมไฟจากการไฟฟ้าก็คือระบบ โซลาร์เซลล์จะตัดการไฟจากการไฟฟ้าทิ้งทันทีนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เรามีความจุเยอะพอนะครับผม แล้วก็ในส่วนของห้องโถงนี้ก็คือจะเป็นไฟแสงสว่างทั้งหมดเหมือนกันครับผมนับรวมๆนี่ไม่รู้กี่หลอดแล้ว ไฟพัดลมเพดานนะครับพัดลมตั้งโต๊ะทีวีทั้งหมดนะครับผมซึ่งใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ ก็บ้านผมจะแยกไฟไว้อยู่2ชุดนะครับชุดที่เป็นตรงนี้คือจะลงมาจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับผมก็คือ แล้วก็ที่มาจากเสาต้นนี้คือจะเป็นไฟการไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากเวลาเชื่อมบางทีมันต้องใช้เชื่อมหนักหลายตู้นะครับโซลาร์เซลล์จะรับไม่ได้เพราะว่าใช้ตู้เชื่อมทีนึงเนี่ยบางทีประมาณ3ตู้นะครับว่าโซลาร์เซลล์รับไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันเชื่อมพร้อมกันก็เลยจะต้องแยกสำหรับไฟสำหรับตู้เชื่อมโดยเฉพาะแต่ถ้าเชื่อมตู้เดียวหินเจียไฟเบอร์ธรรมดา โซลาร์เซลล์ชุดนี้เอาอยู่นะครับ แล้วก็ไฟจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ใช้ผ่านระบบโซลาร์เซลล์ก็คือตอนนี้แสงแดดอย่างนี้นะผมกำลังดีเลยก็ไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูไฟที่มิเตอร์ไฟฟ้าเมื่อกี้ครับ นี่นะครับผม ตัวเลขยังอยู่ที่เดิมนะครับผมไฟจากการไฟฟ้านะครับไม่ขยับนะครับไม่ขยับแต่ว่าที่ขยับก็คือ ไฟจาก มิเตอร์ของโซลาร์เซลล์นะครับที่หมุนอยู่นะครับเพราะว่า แสงแดดเราเหลือเพียงพอกับการใช้ไฟฟ้านะครับมากกว่าการใช้ไฟฟ้าตอนนี้เมื่อเช้าจะอยู่ที่500กว่าวัตต์เกือบ600วัตต์ครับตอนนี้ รันอยู่ที่ 1,100 วัตต์ก็คือตู้เย็น หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนนะครับที่ใช้พร้อมกันแล้วก็แอร์อีก1ตัวนะครับ 9,000 BTU สถานะแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ52โวลต์นะครับยังเหลือครับยังเหลือ อันนี้ครับแสงแดดผลิตได้มากกว่าการใช้ไฟฟ้านะครับก็คือเมื่อผลิตมากกว่าปุ๊บเขาจะชาร์จลงแบตเตอรี่ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติแดดอ่อนไปนิดนึง หรือการใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้น เขาก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับในแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติ แดดหมดกับแบตเตอรี่ไม่เพียงพอเขาก็จะทำการบายพาสจากไฟการไฟฟ้าเนี่ยครับ ยิงตรงเข้ามานี่เลยนี่คือข้อดีของ เจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอยสับว่าถ้าเกิดไฟหมดแล้วเราต้องมาคอยสับว่า ดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพอมัน ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนช่วงเย็นว่า ผลิต ไปทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับผมในเช้าวันนี้นะครับว่า ลงทุนชุดเนี้ยต่อวันเนี่ยคุ้มไหมนะครับผมดูนะครับ ไฟจากการไฟฟ้ายังไม่ขยับนะครับผมยังไม่ขยับแล้วก็แต่ไฟจาก โซลาร์เซลล์ตอนนี้เดินอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเย็นนี้ผมมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ <coughs> 5 โมงแล้วนะครับผมสถานะของแบตเตอรี่ตอนนี้ก็คือ57โวลต์นะครับก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับแบต200แอมป์นะครับเต็มแล้วก็ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับ 1,400 วัตต์ แบตตอนนี้เท่ากับแบตเหลือทิ้งนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมมันเต็มเพราะว่า มันจะต้องเพิ่ม จำนวนแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่เวลา แบตมันเต็มนะครับมันจะได้ไหลไปเติมไว้ใช้กลางคืนได้ยาวขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะครับ นี่ครับผม แบตเต็มนะครับแบตเต็มตัวนี้คือสถานะที่ขึ้นไฟแบบนี้คือเขากำลังชาร์จอัดไฟลงไปนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ 57.9 โวลต์นะครับผมแต่ว่าตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ว่าได้จะอยู่ที่ 57 โวลต์นะก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับแล้วนี่ เห็นไหมครับ มิเตอร์การไฟฟ้ายังคงอยู่ที่เลขเดิมครับ10906นะครับผม ตอน 8:30 นนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ ไฟสถานะอยู่ที่220โวลต์นั่นคือไฟหลวงจากการไฟฟ้านะครับที่มา standby รอไว้แล้วก็ 0.0 แอมป์ก็คือไม่มีการเอาไฟไปใช้นะครับผมไม่มีการดึงไฟไปใช้ใดๆทั้งสิ้น จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ 5 โมงเย็นเรามาดูกัน ว่า ใช้ไฟไปทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับ <coughs> ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง กว่าๆนะครับประมาณ 4:20 นะครับผมนี่นะครับเข็ม 16 นาฬิกานะครับผม สถานะแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ59 โวลต์ นะครับ59 โวลต์แบตเตอรี่เต็มนะครับผมกันตอนนี้ก็ใช้ไฟอยู่ประมาณ 1,500 วัตต์โดยเฉลี่ยนะครับก็ แสงแดดนะครับแสงแดดนะครับผมตอนนี้ 4:20 นะครับแสงแดด ก็ได้มาปุ๊บแปลงมาใช้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับถ้าแสงแดดเบาปุ๊บก็จะดึงจากแบตเตอรี่ไปนะครับผม แต่ถ้าเหลือปุ๊บก็จะชาร์จลงนะครับผมตอนนี้คือ 4:20 นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า 5 โมง ผมใช้ไฟจากที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์ได้ทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับผม นี่ครับตอนนี้ไปนี่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่นี่นะครับผม ส่วน การไฟฟ้านะครับการไฟฟ้ายังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ขยับนะครับไม่มีการดึงไปใช้นะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะวันหนึ่งเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2,500 วัตต์ 3,000 วัตต์นะครับแต่ที่วันนี้แอร์ตัว 18,000 BTU ผมเนี่ย <laughs> มันพังเปิดไม่ติดไม่รู้เป็นไรนะครับผมก็เรียกช่างมาเดี๋ยวช่างจะมาซ่อมพรุ่งนี้นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับผมถ้าไงเดี๋ยวรอดูชมตอนประมาณ 5 โมงนะครับว่าไฟจะตัดตอนกี่โมงนะครับตอนนี้ 4 โมงกว่านะครับผม โอเคครับ ครับผมตอนนี้นะครับแม่บ้านมีการเสียบกาน้ำร้อนนะครับเสียบกาน้ำร้อนและหม้อหุงข้าวพร้อมกันนะครับผมก็กระชากขึ้นมาเกือบพันประมาณ1,000 วัตต์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันรันอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับพอเสียบหม้อหุงข้าวกับกาน้ำร้อนปุ๊บก็กระชากขึ้นมานะครับผมตอนนี้สถานะแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 49.8 โวลต์โดยประมาณนะครับแล้วก็มีแสงจากโซลาร์เซลล์มาช่วยนะครับก็ตอนนี้ดึงแบตไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะ มิเตอร์ก็จะหมุนแรงขึ้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า 5 โมง ผมประหยัดไฟไปได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ5 โมงแล้วนะผมตอนนี้แบตเตอรี่อยู่เหลืออยู่ 49.4 โวลต์นะครับผมก็สถานะการใช้ไฟก็คืออยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับผมก็ยังดึงไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับผมและแบตเตอรี่นะครับก็จะเห็นได้จากไฟจากการไฟฟ้ายังไม่ขยับนะครับผมตัวเลขหน่วยยังเท่าเดิมอยู่นะครับเท่าเดิมที่จะมีวิ่งก็คือนี่คือไฟที่โซลาร์เซลล์สามารถผลิตได้ภายในวันนี้นะครับ นี่ครับ การไฟฟ้าไม่ขยับนะครับผมไม่มีการดึงไฟไปใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูโหลดอีกทีนะครับผมว่ามีโหลดอะไรบ้างนะครับหลักๆก็คือนี่ครับ หลอดไฟตัวนี้1หลอดครับ แล้วก็ปั๊มน้ำตัวนี้อีก1ตัวนะครับผม อันนี้ออกซิเจนอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็นบ่อ ปลาหมอนะครับผมปลาหมอเทโพปลาหมอชุมพรปลาหมอเทโพ แล้วก็ปั๊มออกซิเจนตัวนี้อีก1ตัวนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกัน นี่นะครับเหมือนเดิมครับแสงสว่าง โมเด็มนะครับผมกล้องวงจรปิดนะครับผมใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ นี่หน้าจอ CCTV นะครับแล้วก็โทรทัศน์ที่เด็กๆดูกันนะครับผมก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดแสงสว่างด้วยอะไรด้วยนะครับพัดลมนะครับแต่แอร์ตัวนี้คือความจริงวันนี้จะต้องเปิดแต่ว่าแอร์มันเสียครับเปิดไม่ติดนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูนี่ครับไฟนี่ก็อีกหนึ่งหลอดนะครับผม ไฟหนึ่งหลอดแล้วก็ในห้องน้ำนี่ก็เปิดไว้นะครับในห้องน้ำ ไฟนะครับผม ไฟที่หนึ่งหลอดนะครับผมแล้วก็ในห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่ก็คือแอร์ก็เปิดตั้งแต่เช้ามาก็ยังไม่ได้ปิดนะครับผม ได้ยินเสียงไหม อันนี้นะครับผมแล้วก็ ทีวี กล่องสัญญาณไฟ นะครับผมเอาพัดลมไม่ได้เปิดนะครับผมเดี๋ยวไปดูในห้องครัวกัน นี่พัดลมตั้งพื้นอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้นะครับที่เปิดรันอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ครับผมเจ้าของคนใช้ไฟเปลืองนะครับผมอยู่สองคนนี้นะครับนี่ตัวแสบนะครับ แล้วก็จะมีนะครับหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนที่เพิ่งเสียบเมื่อกี้นะครับผมนี่แม่บ้านใช้ไฟเปลืองมากนะครับ แล้วก็นี่หลอดไฟนะครับหลอดไฟ2หลอดนะครับแล้วก็ตู้เย็น นี่ครับตู้เย็นครับตู้เย็นยังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้แม่ครัวกำลังทอดปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้เองนะครับโดนเหมาวันนี้20 กว่าตัวนะครับ เกือบหมดไม่เกือบหมดบ่อหมดบ่อไปแล้วครับบ่อโละไปแล้วบ่อหนึ่ง เดี๋ยวไปดู ที่หน้าจออินเวอร์เตอร์อีกทีครับ นี่นะครับผมก็จะเห็นได้นะครับก็คือจาก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับที่ผมพาเดินไปดูเมื่อกี้นะครับผมก็คือจะใช้ไฟราวๆอยู่ที่ 2,400 วัตต์ถึง 2,500 วัตต์นะครับผมสถานะแบตเตอรี่ก็ยังคงอยู่ที่ 49.2.5 โวลต์นะครับก็คือยังมีการใช้ไฟจาก แสงแดดอยู่นะครับแล้วก็มีการดึงแบตเตอรี่ไปใช้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ แดด เริ่มเพลียลงแล้วนะครับผมแสงแดดนะครับผม แสงแดดเริ่มเพลียนะครับ นี่ครับ มิเตอร์จากโซลาร์เซลล์ยังหมุนนะครับแต่มิเตอร์จากไฟหลวงไอการไฟฟ้ายังไม่หมุนนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะรอดูว่ามันจะตัดตอนกี่โมงนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ ใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับผมอีก5 นาที ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมง เกือบ10 นาทีครับผมก็ ระบบได้ตัดเข้าสู่ไฟการไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมทำการบายพาสไฟมาแล้วครับเนื่องจากสถานะของแบตเตอรี่ไม่เพียงพอต่อการดึงไปใช้นะครับผม เขาก็เลยทำการนี่ครับดึงแล้วนะครับ ดึงไปใช้แล้วนะครับผมนี่คือไฟที่ดึงไปใช้นะครับก็จะหมุนอย่างเงี้ยครับเอยเอยอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ดึงกระแสไปใช้อยู่ที่ประมาณ11 แอมป์นะครับที่ดึงไปนะครับ ดึงมาเพื่อใช้เลี้ยงระบบที่เราใช้อยู่ตอนกลางวันทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น เรา ผลิตไฟฟ้าฟรีจากแสงอาทิตย์ได้ทั้งหมดกี่ ยูนิตนะครับผมก็ของเดิมคือ 0022.8 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 0038.6 นะครับผม เดี๋ยวเราไปคำนวณกัน ครับผมสวัสดีครับก็จะสรุปการใช้ไฟฟ้าของผมดังนี้นะครับวันนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณ 8:20 นะครับ 8:20 ม่านไฟผมจะอยู่ที่ 0022.8 นะครับผมแล้วก็รันไฟฟรีตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ 8 โมงครึ่ง ไปจนถึง 5 โมงเย็นประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับผม ผลิตไฟได้ที่ 0038.6 นะครับผมเท่ากับว่าวันนี้ผมสามารถผลิตไฟได้ 15.8 ยูนิตนะครับผม 15.8 ยูนิตก็คือจะคูณ 4.72 บาท 4.72 บาทนี่คือค่าไฟต่อยูนิตต่อหน่วยที่การไฟฟ้า คิดคำนวณให้เราเป็นผู้จ่ายนะครับผมก็คือ 4.72 นะครับ 4.72 คูณด้วย 15.8 ยูนิตก็จะเท่ากับว่า 74 บาทจุด576 สตางค์นะครับผมวันนี้ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้แต่ถ้าเอา 74 บาทคูณ 30 วันก็จะเท่ากับ 2,237 บาท 28 สตางค์นะครับผมต่อเดือนนะครับต่อเดือนนี่คือผมประหยัดไฟไปขนาดนี้นะครับแต่ถ้าต่อปีอ่ะก็คือคูณด้วย 12 เดือนผมจะประหยัดค่าไฟไป 26,847 บาท 36 สตางค์นะครับผมต่อเดือนแต่ซึ่งจริงๆคือค่าไฟของผมเนี่ยต่อวันเนี่ยมันจะต้องมากกว่านี้นะครับผมยูนิตต้องมากกว่านี้แต่นี่พอดีว่าปั๊มน้ำบ่อปลาหลายบ่อนะครับผมยุบไปแล้วก็ แอร์ตัว 18,000 BTU วันนี้ไม่ได้เปิดเพราะว่ามันพังนะครับผมไม่รู้มันเป็นแรงเปิดไม่ติดก็เลยเนี่ยครับเหลือไฟย่อยๆอยู่ประมาณนี้ครับประมาณ15หน่วย15ยูนิตนะครับผมก็เลย คิดกลมๆคร่าวๆเล็กๆก็คือประหยัดไฟไปประมาณ 26,847 บาท ต่อปีนะครับผมนี่ที่ประหยัดไปนะครับแต่ถ้าเปิดเต็มระบบจริงๆมี 30,000 อัพแน่นอนนะครับผมต่อปีนะครับผม โอเคครับ สรุปคร่าวๆให้ฟังประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือ อยากถามอะไรก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ